All You Can Eat episode นี้กั้งพาไปตะลุยทานอาหารที่โตเกียวกันครับ เริ่มต้นที่ร้านแรกในย่านชินจูกุ กับเมนูไก่ทอดสูตรต้นตำรับที่ร้านยามาจัง ทั้งกรอบนอกนุ่มใน คนที่ชอบกินปีกไก่ทอดแบบไม่ต้องแทะกระดูก ต้องมาลองกันนะครับ
ตอนนี้กั้งก็อยู่ที่ย่านชินจูกุนะครับ แล้วก็อาหารมื้อแรกที่พามาทานในค่ำคืนแรกของการมาเที่ยวโตเกียววันนี้นะครับ ก็คือร้านนี้เลย ร้านยามาจังครับ ร้านนี้นะครับมีต้นตำรับมาจากเมืองนาโกย่าเลยนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดจะทานไก่ทอดดังๆของเมืองนาโกย่าเนี่ยครับต้องเลือกร้านนี้ครับยามาจัง แต่ว่านี่รอบนี้ก็ไม่ได้ไปนาโกย่านะครับ ก็เลยพามาทานที่ย่านชินจูกุแห่งนี้ครับ บรรยากาศนะครับยามค่ำคืนก็คนญี่ปุ่นโดยเฉพาะหลังเลิกทำงานนะครับเขาก็จะมาสังสรรค์มา drink มากินข้าวกันนะครับ นี่เมนูที่นี่จะบอกว่าดีมากเลยอ่ะคนไทยคงมาเยอะมากเพราะว่าเมนูเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยเห็นไหมปีกไก่ทอดยามาจังต้นตำรับแล้วกันก็สั่งนี่แน่นอนนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาด แต่จริงๆแล้วร้านนี้มีเมนูอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเลือกทานกันได้เลย วิธีการกินไก่ของที่นี่นะครับ เขาก็เขียนไว้ตรงตะเกียบเนาะ เขาบอกว่าให้เรานะครับหักปีกไก่เป็นสองท่อน หลังจากนั้นก็ลูดทานได้เลยนะครับ เขารับประกันว่าลูดปุ๊บเนี่ย เนื้อติดออกมาหมดเลย คือเรียกว่าแยกกระดูกกับเนื้อได้เต็มที่เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับ จะไม่มีเนื้อติดกระดูกเลยนั่นก็หมายถึงว่าเราได้กินเนื้ออย่างเต็มที่เลยนั่นเองครับ งั้นก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของไก่ทอดกัน และตอนนี้นะครับ เมนูเด็ดของร้านก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือเมนูปีกไก่ทอดสูตรพิเศษของร้านยามาจัง เดี๋ยวเราลองมาทานตามวิธีที่เขาแนะนำให้ทานนะครับว่า รสชาติเป็นยังไง หักปีกไก่เป็นสองท่อน หลังจากนั้นนะครับเขาให้เรารูดปีกไก่เข้าไปในปาก แล้วมันจะติดมาทั้งยวงเลยนะครับ สังเกตเห็นว่าเนื้อไก่ติดออกมาอยู่ในปากหมดเลยนะครับ นี่แต่เหลือแต่กระดูกเนาะ หนังไก่กรอบมากครับ ยิ่งเวลาทานร้อนๆนี่อร่อยสุดๆเลย แล้วก็ที่บริเวณหนังไก่นะครับ เขา ราดซอสสูตรพิเศษใส่กับพริกไทยด้วย อร่อยครับ แล้วก็ เนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากเลยครับ อันนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับ อันนี้คือ มิโซะคัตสึเป็นทงคัตสึสูตรพิเศษของเมืองนาโกย่าครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ซอสมิโซะ รสชาติหวานหอมมากครับ งั้นเดี๋ยวก็ทานอาหารกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนต่อดึกแล้ว กินเสร็จเราก็นอนสิครับ แถวย่านชินจูกุโรงแรมเยอะแยะไปหมดเลยครับ คืนนี้ขอเข้านอนก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตะลุยกินกันต่อนะ อ้าว ตัดมาเช้าเลยเหรอ ตอนนี้กั้งก็นั่งรถไฟมาถึงที่หมายแล้วครับ อ้าว ไม่จอด ยังไงอะ จอดแล้ว ไม่งั้นจะลงไปได้ยังไงเรา ที่นี่ครับ Tokyo Skytree Station กั้งพามาทานอาหารเที่ยงที่ Tokyo Skytree Tower ที่นี่เป็น complex ครับ มีทั้งร้านขายของ ร้านอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต เรียกว่าเป็นแหล่งรวมตัวของร้านอาหารแบรนด์ดังๆ มากมายเลยครับ ถ้า plan มาเที่ยวโตเกียวแล้วยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะหาร้านอาหารที่ไหน ร้านอะไร ให้ลอง search หาแถวโตเกียวสกายทรีทาวเวอร์ดูนะครับ ที่นี่มีครบครับ บอกเลย
โอ้ย ที่นี้นะครับก็อยู่ที่โตเกียวสกายทรีทาวเวอร์ และตรงนี้นะครับก็คือร้านอาหารที่ตั้งอยู่บริเวณชั้น 6 ของตึกแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็พามาทานที่ร้านกิงซ่าเทนริวครับ ที่นี่มีเมนูเด็ดก็คือนี่เลย เกี๊ยวซ่ายักษ์นั่นเองนะครับ ขนาดใหญ่ไหมล่ะครับ ได้ด้านนอกกรอบหนานะครับส่วนด้านในเป็นไส้หมู แล้วก็มันมีน้ำซุปอยู่ด้านในด้วย เจ๋งครับ
กินเกี๊ยวซ่าเสร็จกั้งก็มาเดินเล่นในโซนซูเปอร์มาร์เก็ตของโตเกียวสกายทรีกันต่อ เซอร์ไพรส์มาก ที่นี่เขามี corner เล็กๆที่ชื่อว่าซึคิจิมาร์เก็ต ส่งตรงอาหารทะเลสดๆ ปลาดิบหลากหลายชนิดจากตลาดปลาซึคิจิ สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราที่ขี้เกียจตื่นเช้าไปต่อคิวร้านซูชิดังถึงตลาดปลาซึคิจิ จริงๆแล้วก็แค่จะมาซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อผลไม้เท่านั้นนะครับ แต่พอผ่านจุดนี้แล้วก็ อดใจไม่ไหวจริงๆ อ่ะ ไปหยิบตะกร้า ซื้อมาชิมกันสักหน่อย เดินเดินดูไประดับราคาก็ไม่ได้ถูกสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างว่าเนอะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ที่โตเกียวสกายทรีก็ระดับราคามันก็จะประมาณเนี้ย แต่ถ้าพูดถึงความสดแล้วก็โหสุดยอดมากเลยครับ มาดูกันนะครับว่ากั้งจะซื้ออะไรมาทานกัน ใครที่ซื้ออาหารหรือขนมในโซนนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่มีที่นั่ง มีโต๊ะและเก้าอี้เพียบเลย สะดวกสบายมาก และนี่ก็คือซาชิมิและซูชิที่เลือกมาทานวันนี้ครับ แหมดูมีความสุขเนอะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันหน่อย ปลาที่เลือกมาวันนี้นะครับ ก็จะมีปลาแซลมอน รสหวานมาก ปลามากุโระซึ่งเนื้อนะครับ สีแดงสดสด แล้วก็ปลาฮามาจิ ซึ่งเนื้อเนียนแล้วก็มันสุดๆเลยครับ ถ้าได้กินปลาแบบนี้ก็ต้องจบท้ายด้วยรอยยิ้มแบบฟินๆกันหน่อยโตเกียวสกายทรีสำหรับสายกินมีอะไรที่แบบว้าวๆทั้งนั้นเลยครับ ก็มาถึงที่นี่ตั้งแต่เที่ยงเดินเล่นทานของอร่อยๆจนอิ่มแปร่ ออกมาอีกทีฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ เย็นนี้ กั้งจะเดินทางไปต่อยังสถานีรถไฟ JR ชิมบาชิ เพื่อขึ้นรถไฟสายยูริกาโมเมะไลน์นะครับไปยังเกาะโอไดบะกัน เกาะโอไดบะเป็นเกาะกลางอ่าวโตเกียวที่เกิดจากการถมทะเล สำหรับกั้งแล้วที่นี่เป็นจุดชมวิวแสงไฟในยามค่ำคืนที่สวยที่สุดจุดหนึ่งในโตเกียวเลยครับ จะสวยขนาดไหน ลองไปชมวิวขณะเดินทางด้วยรถไฟสายยูริกาโมเมะไลน์ไปเกาะโอไดบะ ก็จะพบกับคำตอบครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง หลังจากรถไฟข้ามสะพานสายรุ้ง Rainbow Bridge เราก็มาถึงที่เกาะโอไดบะกันแล้ว อาหารมื้อค่ำของกั้งวันนี้อยู่ที่ห้าง Diversity Tokyo ชื่อร้าน Premium Kaio Diversity Tokyo Plaza ก็ยังเป็นแนวซูชินะครับ และที่พามาทานร้านนี้ก็เพราะว่า เขามีสิ่งนี้ รถไฟชินคันเซ็นเอาไว้เสิร์ฟซูชิให้กับลูกค้านั่นเอง กินไปดูรถไฟวิ่งไป ฟิน ก่อนจบ All You Can Eat episode นี้ สิ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเที่ยวโอไดบะ นั่นก็คือการชมวิวอ่าวโตเกียวกับสะพานเรนโบว์ ที่เรียกว่าบรรยากาศโรแมนติกมากๆ ยิ่งได้มากับคนรู้ใจนะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมันเลย แอบคิดมากก็อากาศมันหนาวนี่ ลมก็แรงด้วย สำหรับกั้งรู้สึกประทับใจกับที่นี่จึงได้มีโอกาสมาเที่ยวโอไดบะถึง 5 ครั้งแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ตามมากินมาเที่ยวแบบกั้งได้นะครับ มัตตาเน